โอเคมุ้ยพูดถึงถึงการเข้ามาเก็บตัวครั้งนี้ครับกับเป้าหมายซูซูกิครับที่ต้องบอกว่าแฟนคาดหวังสุดๆเลย
ก็อย่างแรกเลยครับ ก็ต้องพวกผมก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ก่อน ก็ก็ก็คิดว่านักเตะทุกคนที่เข้ามารวมทีมครั้งเนี้ยน่าจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
นี้ฟอร์มตัวกำลังแรงเลยคิดว่าจะมีจุดในการช่วยให้ทีมช่วยในทีมชาติเรา
ผมว่าไม่เกี่ยวหรอกฟุตบอลมันเล่น สิบเอ็ด คนเล่นเป็นทีม ไม่ใช่ผมเล่นคนเดียวมันต้องมีผู้เล่นที่มาตรฐานใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยผมว่าผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ลงไปให้มันให้ให้เป็น สิบเอ็ด คนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้า สิบเอ็ด คนแล้วมันรวมกันเป็นหนึ่งได้ผมว่ามันมันก็น่าจะน่าจะดีกว่า
ครับตอนนี้มันมีข่าวซื้อขายมากมายเลยมันมันรบกวนสภาพจิตใจในตอนนี้ยังไงบ้าง
ไม่เกี่ยวนะไม่ไม่มีก็ก็คือมันมีมาหลายช่วงแล้วมันมันไม่ได้ส่งผลอะไรว่าแบบมีข่าวแล้วมันตัวเองจะต้องคิดมากอะไรเงี้ยมันก็คือมันมีช่วงก่อนหน้านี้ก็เคยมีแล้วมันผมว่ามันมันเป็นเรื่องนอกสนามแล้วก็เป็นเรื่องของอนาคตอะไรเงี้ยผมผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ว่าหน้าที่ที่ผมที่ที่ผมมีอยู่อะไรเงี้ยคือตอนนี้เล่นทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ซูซูกิครับ
มองโปรแกรมอุ่นเครื่องเป็นยังไงบ้างเจอแต่ละทีม
ก็ดีครับมีมีมีโปรแกรมให้อุ่นเครื่องเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการลองทีมในรอบสุดท้ายว่าใครสามารถเล่นในตำแหน่งไหนได้บ้างหรือว่าหา สิบเอ็ด ตัวแรกในในใจโค้ชเนี่ยผมว่าเป็นเป็นการอุ่นเครื่องที่ที่ดีเหมือนกัน
แล้วแล้วทีมที่เจอภูฐานอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันน่าจะเจอเจอทีมมันเบาไปไหมหรือว่ายังไง
หนักไปไหม
ไม่ผมว่ามันเป็นการอุ่นเครื่องอ่ะมันเป็นการลองตัวผู้เล่นมันมันมันไม่น่าจะส่งผลว่าทีมไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ยผมว่ามันมันเป็นการได้มีแมตช์อย่างเป็นทางการทำให้ปรับปรุงในในในแต่ละจุดในในจุดที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยผมว่าตรงนั้นมากกว่า
เป้าหมายกับซูซูกิครับ
เป้าหมายครับก็คงผมว่าถ้าคนอื่นตอบก็คงเหมือนกันก็คือคงต้องเป็นแชมป์อย่างเดียวผมว่าเพราะว่าหลายครั้งที่เราพลาดมาอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างหนึ่งก็ต้องก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ก่อนทุกนัด
แล้วเรื่องอนาคตกับสโมสรตอนนี้ก็แสดงว่าก็ยังโฟกัสอยู่ที่เมืองทอง
ใช่ครับก็คือตอนนี้โฟกัสทีมชาติอยู่พอจบทีมชาติผมก็ยังมีสัญญากับสโมสรอีก สามสี่ ปีอะไรเงี้ยมันก็ต้องอยู่กับสโมสรครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับ